นะคะ วันนี้ครูปอยพาเด็กมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลง เรามาทำกิจกรรมพื้นฐานกันก่อน ถ้าคุณครูปอยเคาะช้าแบบนี้นะคะ ให้เด็กสะบัดมืออย่างช้าๆ แต่ถ้าคุณครูปอยเคาะเร็ว ให้เด็กสะบัดมืออย่างรวดเร็วเลยนะคะ แต่ถ้าคุณครูปอยเคาะจังหวะติดกันสองครั้ง ให้เด็กหยุดทำทันทีเลยนะคะ เด็กๆเข้าใจไหมคะ
เข้าใจค่ะ
ให้เด็กเข้าใจและให้เด็กลุกขึ้นค่ะ เด็กยืนขึ้นค่ะ เด็กยืนขึ้นไหมคะ
หมดแล้วน้องนิ่มยืนขึ้นยังคะลูก ยืนแล้ว
ไอเด็กๆฟังจังหวะจากคุณครูปอดีๆนะคะ
อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ตั้งใจฟังจังหวะนะ
ค่ะ นะคะเด็กๆ ค่ะเด็กเก่งมากเลยค่ะ ต่อไปคุณครูปอจะพาเด็กมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะ
เอาไปสองร้อย
เด็กทำท่าตามเลยนะคะ
โอ้สองสามวัน ในกระเป๋ามันมี มีแบบ
เจี๊ยบลิงเรียก
คุณครูค่ะ
ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบมันร้องเรียกพวกมา ครั้นก็ถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้
สอนยังไง
ลิงมันสมจริงชอบวนกิ่งไม้อยู่ไปมา เจี๊ยบ แม่ร้องเรียกลูกไปหาผลไม้ เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเสียงเรียกของลิง ลิงมันไม่อยู่นิ่งมันชอบวิ่งกันอยู่ไปมา เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบมันร้องเรียกพวกมา ครั้นก็ถึงเวลาออกเที่ยวหาผลไม้กิน เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบมันร้องเรียกลูกลิง ลูกลิง มันสนจริงๆชอบโหนกิ่งไม้อยู่ไปมา เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบแม่ร้องเรียกลูกมา ครั้นพอถึงเวลาอุ้มไปหาผลไม้กิน
เย้เด็กเก่งมากเลยค่ะ ไอเด็กนั่งลงได้ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆ เหนื่อยกันไหมเอ่ย
เหนื่อยกันค่ะ
เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เดี๋ยวในสัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนในหน่วย เด็กๆ เด็กๆเดาออกไหมว่าเราเรียนในหน่วยอะไรเอ่ยเนี่ยเห็นไหมว่าครูใส่อะไร
หนาวมากหนาวมาก
อ่าในสัปดาห์นี้นะคะ
ค่ะ
เราเรียนในหน่วยฤดูหนาว
ฤดูหนาว
เดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าบทเรียน
ร้อนหนาว
เดี๋ยวเรามา ร้องเพลงกันก่อน อ่าครูป๊อปอายค่ะเริ่มเลยค่ะ
มาร้องเพลงกัน
มาร้องเพลงกัน อ่ะ เดี๋ยวรอบแรกนะคะ คุณครูป๊อปอายและคุณครูใบเตยจะร้องเพลงให้เด็กฟังก่อนหนึ่งรอบ อ่ะ เด็กๆ เด็กๆตั้งใจฟังนะคะ หนึ่งสองสาม เพลง หนาวหนาวหนาว หนึ่งสองสาม หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม่มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีลอง
บอกว่าให้เอาหน้า
ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย อ่าเด็กๆเด็กๆได้ยินไหมลูก
ได้ยินค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอบต่อไปนะคะให้เด็กๆพูดตามคุณครูป๊อปอายทีละหนึ่งวรรคนะลูก
ได้ ได้ยินครับ
เด็กๆพร้อมไหมคะ
เริ่มค่ะ
เริ่มเลยนะคะ เพลงหนาวหนาวหนาว
เอ๊ะหนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาว
พอถึงหน้าหนาว
พอถึงหน้าหนาว
แหมมันหนาวจนสั่น
แต่มันหนาวเกินสั่นสั่น
หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น
หนาวนู่นหนาวนี่
นี่หนาวนั่น
หนาวนู่นหนาว
มันหนาวจนสั่น
มันหนาวจนสั่น
หนาวจนสั่น
ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะทำ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว
ต้องหนาวทีต้องออกแล้วว่างไว
ถ้าหนาว
โอ้ยเอามาเสียงดีมาก
ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย
ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย
แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
แล้วเราจะ
แล้วทำ
ไปจะเห็นไง
อ่าเก่งมาก เดี๋ยวอีกหนึ่งรอบนะคะ เราจะมาใส่ทำนองกันอ่ะเด็กๆร้องตามคุณครูป๊อปอายทีละหนึ่งวรรคนะลูกเอานะ หนาวหนาวหนาว
หนาวหนาว
หนาวหนาวหนาว
พอถึงหน้าหนาวแม่มันหนาวจนสั่น
ถ้าถึงหน้า
หนาว
หนาวตัวสั่น
หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น
หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่น
มันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง
ไม่รู้จะสั่นไม่รู้จะทำยังไง
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้
ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว
ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงวางไว
ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย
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 ต้องออกกำลังกาย
แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
แล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ้ย
โอ้
น้องลูกพีชเปิดไมค์ได้นะ
อ่ะน้องโอปอร้องเสียงดังมากอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาร้องไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆร้องได้แล้วใช่ไหมลูก
แล้วค่ะ
แล้วค่ะ
เปิดเพลงใช่ไหม
ร้องเพลงดังๆแต่เสียงกลองเชิญมาร่วมร้องเพื่อนพ้องน้องพี่ โดเรมีฟาร่าเริงยินดีฟาซอนลาซีไมตรีผูกพันมานั่งเป่า มาสนุกร่วมกันตบมือเร็วพลันสังสรรค์ร้องเพลง หน วหนาวหนาว
หนาวหนาวหนาว
หนาวลม
หนาวหนาว
ล้อมหน้ากองไฟสองมือ
เด็กๆร้องไปพังๆด้วยนะคะ แล้วก็ตบมือด้วย
ก็พอ กินน้ำ หนาวหนาว หนาว หนาวหนาวหนาว มัน
ตื่นเช้าออกกำลังกาย
ไป
ตื่นเช้า
ออกกำลังกาย
หายหนาวเอ่ย
หนาวหนาว
หนาว
หนาวนี่หนาวนั่นหนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่น
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
มา
ตื่นเช้าออกกำลังกาย
ตื่นเช้า
จะทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
ทำนานไปจะหายหนาว
หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่น
หนาวนั่น หนาว
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้หนาวอีกทีต้องแรงออกไป ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าออกกำลังกายทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
หนาวหนาว
อ่ะ เด็กๆคะ ให้เด็กๆยืนขึ้นนะแล้วเด็กๆรอฟังจังหวะเพลงนะคะ ถ้าเพลงมีจังหวะที่เร็วขึ้น ให้เด็กๆเต้นแบบรวดเร็วเลยนะคะ อ่ะเด็กๆยืนขึ้นลูก
น้องไม้ยืนหรือยังน้องไม้น้องไม้ยืนหรือยังคะ
โอ้โหน้องพีชเก่งมาก เกียดรอลูกพี่เกียดรอ การ์ตูนน้องการ์ตูนยืนหรือยังคะ โอ้โห เด็กๆยืนกันแล้ว อ่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะ อ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เด็กๆรอฟังเสียงดนตรีดีๆนะลูก
ตอนนี้
ใส่เหรียญเขาขออะไร เหรียญอะไรบาท
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม่มันหนาวจนสั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม่มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง
จำไม่ได้ว่าอันไหนมันขั้วบวกแต่ขั้วลบ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม่มันหนาวจนสั่น หนาวนู่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม่มันหนาวจนสั่น
เป็น
จะทำยังไง เอาอย่างนี้
เป็นไม่ทัน
ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
เย้ ค่ะเด็กๆ
ไป
เด็กๆทำทันไหมคะเต้นทันไหมลูก
ไม่ไหว
<laughs> อ่ะเด็กๆเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยมากเลยค่ะ
อ่ะเด็กๆนั่งลงได้ค่ะ
อมยิ้มเบาๆหรือเปล่า เอาไปทิ้งสิ
เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูอิงดาวจะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับฤดูหนาวอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าคุณครูอิงดาวจะมาสอนเด็กๆเรื่องอะไรบ้าง
เฮ้ยมันอากาศหนาวมากเลยอ่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมี
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ
กี่ฤดู มีใครรู้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ
มีกี่ฤดูคะเด็กๆ
ฤดูหนาว
อ่ะมีฤดูหน
ฤดู
ฤดูหนาว
าว
แล้วฤดูอะไรอีกนะ
ฤดูหนาว
หนาว
นอกจากฤดูหนาวแล้วมีฤดูอะไรอีกคะ
ฤดูหนาว
เรา
ฤดูร้อนนะคะเด็กๆ
ฝน
แล้วก็ฤดูฝนค่ะ
หน้า ร้อน
อ่ะ
ฤดูร้อน
ฤดูร้อนนะคะเด็ก ฤดูร้อนจะเกิดช่วงเดือน พฤษภา
ใบไม้ผลิค่ะเมษายนค่ะใบไม้ผลิค่ะ
ฤดูร้อนนะคะจะเกิดช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ต่อไปก็จะเป็น ฤดูฝนนะคะเด็กๆฤดูฝนจะเกิดช่วงเดือน พฤษภาคมถึงตุลาคมค่ะ
นา
และก็ ฤดูสุดท้ายฤดูอะไรคะ
หนาวค่ะ
หรือโต ลืม ฝน
ฤดูหนาวนั่นเองค่ะฤดูหนาวจะเกิด กลางเดือนพฤศจิกาถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ ฤดูหนาวนะคะเด็กๆฤดูหนาวในประเทศไทยเนี่ยก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนค่ะจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะโดยจะมีอากาศหนาวแต่จะไม่หนาวจัดนะคะจะเป็นอากาศที่เย็นสบายกำลังดีเลยค่ะเด็กๆจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียสค่ะ อ่ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าช่วง ฤดูหนาวมีอากาศยังไงบ้างและเราต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเด็กๆรู้ไหมคะ
มีอุปกร
สิคะมีอะไรบ้างคะช่วงฤดูหนาว
ณ์ มีรองเท้า
ช่วง ค่ะ
อ่า
ผ้าพันคอเสื้อแขนยาวค่ะ
อ่ามีผ้าพันคอเสื้อกันหนาว
มีหมวกค่ะ มีหมวกหมวก
แล้วมีอะไรอีกคะ
หมวกกันหนาว
มีหมวก
มีหมวกแล้วก็มีลม
มีผ้าพันคอค่ะ
มีลมมีลมหนาวไหมคะ
มีค่ะ
คอค่ะ
อ่ะ ใช่แล้วค่ะ ในฤดูหนาวนะคะก็จะมีลมหนาวมีหมอกมีน้ำค้างนะคะแล้วเราก็ต้องแต่งตัวแบบ มิดชิดอย่างนี้เลยค่ะ
อืมหนึ่งหนึ่ง
อ่าในเด็กๆลองบอกคุณครูสิคะว่าฤดูทั้งหมดมีกี่ฤดูคะ
ฤดูหนาวฤดูค่ะ ฤดู
อ่ามีสามฤดู
นะคะ
หนาว
มีฤดูหนาว
อ่าฤดู
มีอะไรอีกคะ
มีฤดูหนาว
มีแต่คนพูดสี่ฤดูแล้วมีคนเดียว
มีฤดูหนาว ฤดู
ฝน
มีฤดูหนาว
ร้อนแล้วก็ฤดูฝนนั่นเอง อ่ะเด็กๆคะแล้วในช่วงนี้เราอยู่ในฤดูอะไรเอ่ย
ฤดูฝน
เด็กๆรู้ไหม
ฤดู
หนาว
อ่า อยู่ในช่วง
หนาว
ฤดูหนาว อ่ะแล้วเด็กๆหนาวไหมลูก
ฤดูหนาว
หนาว
อ่าแล้วเวลาที่เด็กๆหนาวเด็กๆต้องทำยังไงคะ
ที่คุณครูให้ดูมันมีอยู่สี่อัน
ใส่เสื้อแขนยาว ใส่เสื้อกันหนาว
เสื้อแขนยาว แล้วทำอะไรอีกคะ
ใส่เสื้อกันหนาว
ถอดผมห้าค่ะ เกง
ห่มผ้า
ถุงมือ ใส่ถุงเท้าค่ะ
อ่า อ่าถูกต้องในช่วงฤดูหนาวเราต้องใส่เสื้อแขนยาวหรือเสื้อกันหนาวนั่นเอง
คุณครูค่ะ
แต่ถ้าที่ไหนหนาวมากๆเขาก็จะใส่ผ้าพันคอ
น้อง
สวมหมวกหรือบางที่นะคะเด็กๆเขาอาจจะ
คุณครูค่ะหนูไปทักรองเท้าค่ะ
ใช้การผิงไฟด้วยเด็กๆรู้จักไหมผิงไฟคืออะไร
ไฟก็ต้องใช้อะไรเอ่ย
อ่า แถวต่างจังหวัดเขาก็จะทำการก่อไฟใช่ไหมคะแล้วก็ไปนั่งล้อมกองไฟเพื่อที่จะให้ร่างกายของเราเนี่ยอบอุ่นนั่นเอง อ่ะ ตอนนี้เหลืออีกกี่นาทีคะคุณครูเจนนี่
เหลืออีกสิบนาทีเต้นรอได้แล้วเนี่ย
อ่ะวันตอนนี้นะคะเหลืออีกสิบนาที วันนี้คุณครูทั้งห้าคนเนี่ยมีของรางวัลมาให้เด็กๆด้วย
อ่ะอ่อยงานหน่อยครูอิงดาว
ไปไปยกมา
จดหมาย
ขอบอกว่า
อ่ะมีเยอะแยะเลย
ขอบอกว่า ขอบอกว่าของรางวัลน่ารักมากเด็กๆต้องอยากได้แน่ๆเลย
อยู่นู้น
นี่
น่ารัก ทุกคนคนนี้ทำไม
คุณครูนั่งรอแล้วนะคะ ให้ไหมคะคุณครูไหมคะ
ก่อนที่เราจะไปจับฉลากกันนะคะ คุณครูป๊อปอายจะให้เด็กๆทำกิจกรรมอะไรบ้าง เอง เมื่อกี้เราเรียนเกี่ยวกับเพลงหนาวหนาวหนาวใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่
เดี๋ยวเราจะมาเต้นเพลงหนาวหนาวหนาวอีกสองรอบดีไหมคะแล้วเราจะเริ่มทำการจับฉลากเลย
ค่ะ ไม่อยาก
โอเคไหมคะไหนใครโอเคชูโอ
คุณป้าฟังมามาไปไหนแล้ว
น้องพีทโอเคแล้ว อ่ะน้องไลน์น้องโอปอโอเคโอ้โหโอปอโอเคเลย
โอเคค่ะ
อ่ะเด็กๆยืนขึ้นลูก ยืนขึ้นนะคะ อ่ะเด็กยืนขึ้น เด็กๆยืนขึ้นยังคะครูบอก โอ้โหยืนกันเลย อ่ะเด็กๆตั้งใจฟังเพลงนะคะ
หนาว
เห็นไหมแล้วก็ ไปซื้อมาคืนเลยนะร้านยี่สิบ
หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไงเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องแรงว่องไวตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่นหนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไงเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้หนาวอีกทีต้องแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกาย ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวพอถึงหน้าหนาวแม้มันหนาว หนาวนั่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เต้นดีดี เดี๋ยวไม่ได้ของรางวัล เดะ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  ตั้งใจหน่อยสิเวลาเรียนน่ะ
ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาว
เก่งมาก
อ่าเก่งมากค่ะเด็กๆ ตอนนี้นะคะก็ เหลือเวลาอีกแค่สองนาทีเดี๋ยวเด็กๆเข้ามาใหม่อีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลกันโอเคไหมคะ
ถ้าใครไม่เข้ามา นี้เลยรางวัลเยอะแยะมาก
ถ้าใครไม่มาไม่ได้รับรางวัล
โอเคไหมคะอ่ะเด็กๆออกไปก่อนแล้วก็เข้ามาใหม่นะลูก โอเค
ออกไปก่อนเดี๋ยวค่อยเข้ามาใหม่ ไปก่อนนะ
เดี๋ยวส่งลิงก์ไปให้นะคะเด็กๆไปรอรับในไลน์นะคะ